ระดมความคิดเกาะติดคำว่าไม่นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคที่บอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับเพราะปกติเนี่ยเวลาที่เราอยากจะคิดสร้างสรรค์อะไรก็ตามที่เราจะทำเนี่ยต้องเป็นไปได้ทุกอย่างไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้เราจะต้องคิดกลับด้านกลับทางครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับเช่นผมอยากจะเขียนโปรแกรมเนาะวันนี้ผมจะเขียน Python เนาะ เวลาผมจะเขียนโปรแกรม Python เนี่ยผมต้องมีเครื่องมืออะไรบ้างครับผมต้องมีคอมพิวเตอร์มีซอฟต์แวร์ที่เป็นตัว Editor ในการเขียนหรือแม้แต่มีอินเทอร์เน็ตสามอย่างเป็นอย่างน้อยเลยถูกไหมครับเอาละครับเราลองคิดกลับด้านกันว่าถ้าวันนี้ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไม่มีตัวโปรแกรมในการที่จะใช้เขียนโปรแกรมครับจะทำยังไงดีล่ะครับเราลองคิดแบบนี้นะครับเมื่อเราคิดได้นะครับแป๊บนึงครับอย่าพึ่งครับลูกนี่คือน้องกาแฟนะครับแฟนคลับประจำของเราน่าจะรู้ว่าถ้าเกิดอาจารย์พี่สอสอนนะครับก็จะมีน้องคนนี้แหละครับที่คอยตอบคำถามทุกคำถามเลยเมื่อเราคิดได้ว่าเราไม่มีสิ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ยเราจะเขียนโปรแกรมยังไงเราจะได้มุมมองใหม่ๆในการที่จะ พิจารณาว่าเราจะทำสิ่งเหล่านั้นให้เป็นไปได้ได้อย่างไรติดตามเทคนิคดีๆสุดยอดแบบนี้พร้อมกับอาจารย์พี่สอและวันนี้มีแขกรับเชิญคือน้องกาแฟด้วยได้ที่ช่องวิทยากรสอนสนุก ไม่เกี่ยงค่าตัว ไปทั่วประเทศครับไปไหมลูกไปไหมครับไปบอกไฟจะไปแล้วครับไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว ไปแล้วครับ